สวัสดีชาวสองล้อทุกท่าน พ่อบ้าน Station มาแล้ว
สวัสดีครับผมแป้งช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับเราจะอยากลองต้มดูบ้างนะฮะเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องนะฮะเราเห็นทางสยามกูรูก็ทำกันประจำแล้วนะครับเราก็เลยลองไปซื้อมาอุปกรณ์แบบนี้นะฮะอุปกรณ์ทดลองวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องเหล่านี้นะครับที่เราอยากจะรู้ว่าค่าความหนืดของเขาเนี่ยตาม spec sheet กับความเป็นจริงเนี่ยเวลามาเจออุณหภูมิจริงๆมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับ spec sheet หรือเปล่านะครับผมน้ำมันเครื่องที่เราเลือกมาในวันนี้นะฮะมีด้วยกัน5ตัวนะครับที่นิยมกันในบ้านเราเนาะโดยเรียงจากราคาที่ต่ำสุดก่อนแล้วกันนะฮะที่เรามากันก็จะเป็น Valvoline VR1 แบบนี้นะฮะตัวนี้ราคาประมาณ200 กลางๆนะครับ และไล่ขึ้นมานะฮะก็จะเป็นตัว S-Oil นะครับ S-oil 7 นะฮะกระป๋องนี้ราคาประมาณ289 บาทนะครับแล้วต่อมาก็จะเป็น idemitsu irg7 นะครับกระป๋องนี้ประมาณ300 กลางๆนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาที่ Motul 7001 นะครับตัวนี้ประมาณ400กว่าบาทนะฮะแล้วก็ไปตัวแพงๆเลยก็คือ Liqui Moly Street Race นะครับผม ทั้งหมดนี้นะฮะเป็นเบอร์ 10W40 เหมือนกันหมดนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนดีกว่านะฮะว่าในอุณหภูมิ 40 องศาความหนืดเขาจะมีระบุอยู่แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะในความหนืดที่ 40 องศาอุณหภูมิปกติเลยและที่ความหนืด 100 องศานะฮะเดี๋ยวเราจะลองเอาไปต้มดูนะอาจจะไม่ได้ร้อยเป๊ะๆนะครับแต่จะลองดูว่าถ้าน้ำมันเครื่องเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นความหนืดจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เราก็ทำกันสนุกๆนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากการกรอกน้ำมันเครื่องกันดีกว่านะฮะมาที่ตัวแรกนะครับตัวนี้เป็น Valvoline VR1 นะครับเพื่อนๆเคยใช้กันแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นสเปคคร่าวๆที่หน้าจอนะฮะว่าความหนืดที่ 40 องศาเนี่ยจะอยู่ที่ 94.2 เซนติสโตรกนะครับส่วนอุณหภูมิที่100องศาอยู่ที่ 14.5 นะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเขียนก่อนนะว่าหลอดนี้คือ VR1 นะครับ เราเขียนเสร็จปุ๊บเราก็เอาน้ำมันมาเทลงไป ก่อนจะเทเข้าไปนะฮะเราเห็นชาวบ้านชาวช่องก็จะมีลูกเหล็กด้วยเราก็ซื้อลูกเหล็กมาเหมือนกัน ลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องใส่เบาๆเดี๋ยวหลอดแตก <laughs> อันนี้แอบแซวนะขำๆกันไปนะครับ น้ำมันเครื่องนะฮะแบบนี้ดีกว่า VR1 นะฮะ เอาเทให้ปิ่มๆกันไปเลย แล้วก็ปิดฝานะฮะปิดฝาให้แน่นปึ๊บปึ๊บต่อไปนะฮะยี่ห้อที่2ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่อง S-Oil นะครับผมสเปคคร่าวๆนะฮะความหนืดที่ 40 องศาอยู่ที่ 98.2 นะครับส่วนความหนืดที่ 100 องศาอยู่ที่ 14.6 นะฮะหน่วยเป็นเซนติสโตรกนะครับ เดี๋ยวผมเขียนก่อนว่าอันนี้เป็น S-Oil นะฮะย้ำอีกครั้งนะฮะทั้งหมดที่เราเอามาเนี่ยความหนืดเดียวกันนะฮะคือ 10W40 นะครับผม เดี๋ยวเราก็เทให้ดูกันจะๆนะฮะหลอดเขียน S-Oil เรียบร้อยแล้ว น้ำมันเครื่อง S-Oil มา เทเข้าไป สีของ S-Oil จะเข้มกว่า VR1 นะฮะเท่าที่สังเกตจากหลอดตอนนี้นะครับ S-Oil เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมายี่ห้อต่อไปกันนะฮะตัวนี้เป็น idemitsu irg7 นะครับ เขียนที่หลอดก่อนนะฮะ irg7 นะครับความหนืดที่อุณหภูมิ 40 องศานะฮะเดี๋ยวขึ้น spec sheet ให้นะครับอยู่ที่ 83.82 นะครับส่วนความหนืดที่ 100 องศานะครับอยู่ที่ 14.08 นะฮะหน่วยเป็นเซนติสโตรกเช่นเดียวกันนะครับ irg7 นะฮะน้ำมันเกียร์สนามแข่งของ idemitsu มาดูกันต่อนะฮะค่อยๆกรอกกันไป เดี๋ยวหาว่าเราเอาน้ำมันอื่นใดมาใช้กันนะฮะแล้วก็เทให้ดูกันสดๆแบบนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันอยู่นะฮะนั่นก็คือ Motul 7001นะฮะหรือฉายาคือหมูตุ๋นน้ำแดงนั่นเองนะครับสเปคคร่าวๆนะฮะถ้าเป็นความหนืดที่อุณหภูมิ 40 องศานะครับอยู่ที่ 88.8 นะครับ เซนติสโตรกส่วนความหนืดที่ 100 องศานะฮะอยู่ที่ 13.5 นะครับ 7001 สีแดงๆมา แล้วก็ปิดฝากัน นะครับ 7001 นี่ดูรู้เลยนะฮะว่าเป็นหลอดไหนนะฮะ เฮ้ย โอเคเรียบร้อย และยี่ห้อสุดท้ายนะครับ Liqui Moly Street Red นะฮะขอเขียนที่หลอดกันนะฮะว่านี่คือ Liqui Moly นะครับสเปคคร่าวๆนะฮะตาม spec sheet เขาเลยความหนืดที่อุณหภูมิ 40 องศานะครับจะอยู่ที่ 86 เซนติสโตรกนะฮะส่วนที่ 100 องศาอยู่ที่ 13.5 นะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวค่อยปิดฝากัน เพื่อนๆบางคนจะสงสัยนะว่าพี่ครับฐานพี่มีทั้ง6รูไหมพี่ซื้อมา5หลอดนะฮะเพราะว่าคนขายเขาขายแบบนี้นะฮะฐานวางเนี่ยเขามี6รูแต่หลอดเขาขายเป็นชุดนะฮะเขาขายชุดละ5หลอดหลอดเดียวเขาก็ไม่ขายนะครับมันก็เลยมีรูแหว่งๆแบบนี้กันอยู่นะฮะมา เดี๋ยวเราเริ่มพลิกจากที่ให้ลูกเหล็กอยู่ที่ฝานะฮะ เพราะว่าเราลองเทสแล้วเพราะว่าถ้าลูกเหล็กอยู่ที่ ก้นหลอดทดลองเนี่ยมันโค้ง นะฮะทำให้เวลามันสตาร์ทเนี่ยมันสตาร์ทไม่เท่ากันเพราะว่าด้านหลังลูกเหล็กไม่มีน้ำมันนะฮะเริ่มจากฝาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพลิกมาให้นะฮะ โอเค อุณหภูมิปกตินะฮะที่ประมาณ30กว่า40องศา5 4 3 2ใครช้าสุดวะ <laughs> มองไม่ทันเดี๋ยวขออีกทีนะเอาใหม่ เดี๋ยวขออีกทีนะฮะ5 4 3 2 ประมาณนี้เนาะเทกันขำๆนะฮะเดี๋ยวเราไปต้มกันดีกว่าแล้วเราเอามาต้มกันแบบนี้นะฮะ อย่าเลียนแบบนะครับผมอันตรายนะฮะเดี๋ยวรอมันเดือดแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามากลิ้งๆกันเหมือนเดิมมาดูนะมาพลิกไปพลิกมาว่าสภาพความหนืดของน้ำมันเครื่องที่ผ่านอุณหภูมิสูงจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เราต้มเรียบร้อยแล้วนะครับยังร้อนๆอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะครับ5 4 3 2ปึ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะอุณหภูมิที่ สูงขึ้นนะครับของน้ำมันเครื่องนะฮะถ้าดูไม่ทันจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองดูอีกทีหนึ่ง5 4 3 2ลักษณะแบบนี้นะครับกับน้ำมันเครื่องที่ผ่านอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ ก็จบแล้วนะครับกับการทดลองสนุกๆของทางเรานะครับผมอย่าเอาผลตัวนี้ไปอ้างอิงอะไรนะฮะเพราะว่าการทดลองแบบนี้ไม่ใช่การทดลองในระบบปิดนะฮะมีตัวแปรมากมายนะครับผมส่วนผลที่ได้นะฮะไม่แน่ใจว่าจะถูกใจหรือว่าถูกจริตของคนที่เชียร์กันอยู่หรือเปล่านะฮะบางคนอาจจะเชียร์ idemitsu บางคนอาจจะเชียร์ Motul อะไรแบบนี้นะฮะไม่รู้ว่าผลที่ได้จะถูกใจกันหรือเปล่านะครับผมโอเคครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้นะฮะดูกันสนุกๆแล้วกันนะครับก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจบอกเราได้นะครับจนกว่าพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ